ในระยะเวลาราว 10 ปีที่ผ่านมานี้ พังงาและเกาะปันหยีเป็นที่รู้จักดีในด้านความสวยงามของภูมิประเทศ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ติดอันดับความนิยม กระทั่งสามารถนำไปใช้เป็นสื่อในการโฆษณาสินค้าได้ทีเดียว แต่ย้อนหลังไปกว่านั้น ก่อนที่ภาพยนตร์ไทยเรื่องชู้ของคุณเปียกโปสเตอร์จะออกมาฉาย เชื่อว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่มากนักที่รู้จักและเคยไปสัมผัสกับธรรมชาติที่งดงามแห่งนั้นมาแล้ว แต่จากบันทึกภาพประวัติศาสตร์ตอนนี้จะเห็นได้ว่า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 คราวเสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้นั้น พระองค์ท่านก็ได้ทรงเปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ขึ้นแล้ว นักท่องเที่ยวในปัจจุบันลองเปรียบเทียบดูว่า พังงาปันหยีเมื่อ 50 กว่าปีก่อนกับเดี๋ยวนี้ มีอะไรเหมือนหรือแตกต่างกันเพียงไร